สบายดีพี่น้องคนไทยสบายดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอั๋น ตอนนี้หลังจากที่พวกเรา พากันไป วัดอรุณเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งในช่องน้อยๆเด้อพี่น้องถ่ายคลิปเนาะมาแต่วัดอรุณก็ มาแวะไอคอนสยามเนาะมาแวะย่างเล่นไอคอนสยาม มาพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาดนเนาะ ก็รู้สึกว่า รู้สึกตื่นเต้นคือเก่ามาเพราะว่าบ่ได้มาหลายปีเดะมาสองปีแหละ หรือว่ามาเฮามาตอนนี้เฮาอยู่ น่าจะสุดแล้วแหละสูงสุดของอันนี้แล้วแหละ ชั้นสุดท้ายแล้วมั้ง
คือเสียงคนไห้
เอามาเบิ่งวิวบ่นี่ ไปเบิ่งบ่บัดนี้ ไปเดี๋ยวมาย่างมาเบิ่งกันจักหน่อย
เบิ่งวิวน้ำ
วิวงามแรงพี่น้องแบบ
ไอคอนสยาม
แนมลงไปคนอยู่ลุ่มตัวน้อยๆมันก็มันสูง อ่าพี่น้อง อันนั้นเพิ่นล่องเรือ เห็นวิวกรุงเทพ แบบ เห็นแต่ตึกเนาะแนมไป
อืม
บ่เห็นแบบ บ่เห็นป่าเลยมีแต่ตึกแนมไปทางใดก็ดีพี่น้องเอ้ย
เออๆๆจุดนี้งามแรงเลยพี่น้องแนมเห็นอันวิว อันนี้อยู่กับชั้นเจ็ด ไอคอนสยามเนาะ มายืนถ่ายรูป
แล้วก็ตอนนี้เราสิไป เดี๋ยวมาท่าเบิ่งเนาะว่าเฉลยบ่
อืม
ท่าเบิ่งพี่น้องว่าเราสิไปหาไผ เพราะว่าเราอยู่ใกล้ ใกล้ อ่า อยู่ใกล้ๆนี่แหละเนาะ เดี๋ยวมาท่าเบิ่งแต่มาท่าลุ้นว่าสิไปหาไผเพราะว่า อั่น ว่าเลามาไทยก็ บ่ได้มีไผรู้เพราะว่าบ่บ่ได้มีไผถ่ายคลิป ไปเดี๋ยวเราสิลงไปพี่น้อง สิลงไปลุ่มเนาะแล้วก็สิ เดินทางไป บางทีเราอาจสิไปซื้อของอยู่ตลาดก่อนเนาะ
แม่น ไปฝากบ่
ไปหาหยังสิไปกินข้าวแหล้วเฮ็ดกินข้าวแลงอยู่หั้นแหล้ว
อืม
ไปเฮ็ดอันนั้น
ไป
ฟ้าพี่น้องข้างใน มีน้ำตกอีกบัดนี้ น้ำตก
เขาใส่ท่อบ่ได้ใส่
ไปเดี๋ยวเราสิลง เราสิพากันกลับเนาะบัดนี้ ไป ตอนนี้เรากลับมาเดี๋ยวเราขึ้นรถเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิ ออกไปออกจากห้างเลย ไป ตอนนี้เรากลับมาเดี๋ยวเราขึ้นรถเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิ ออกไปออกจากห้างเลย มาพี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะ เดี๋ยวมาถามเบิ่งว่าเราสิมาหาไผมื้อนี้ เอาสิไหม
ครับ ไป
ไป ผู้ใดเคยเห็นคลิปคือสิแบบ คุ้นๆทางเขาเคยมาแต่ดนนะ
ก่อนเดี๋ยวเอา
เออเข้าทางนี้ ถูกแล้ว ยังจำได้เป็นภาพลางๆ
ครับ
แม่นบ่แม่นแน่เนาะ เข้ามาอีก อ๋อไม่ <laughs> ลืมแล้ว ที่จริงมันต้องมาจนสุดอ่า มาพี่น้อง เดี๋ยวดุน มาเลย มาฮอดแล้วพี่น้อง
โอ้ เปิดร้านสปาบ่นี่ ถึงแล้วพี่น้อง
มาแล
ได้
เอ้ย
้วถึงเลย
ยังมา บ่ได้ถามอย่างอื่นได้ถามมาได้ยังมา
บ่ทันได้ บ่ทันได้ไปซื้อครับ
บ่ทันได้ไปซื้อซ้ำเดี๋ยวเราค่อยย่างไปซื้ออยู่ตลาด
รถติดมา รถติด จะเอาไปซื้อแนวมา
เอาจอดรถไว้ใส่
ก็คือเรามาหาอาเนาะมื้อนี้ มาได้จักมื้อแหละ
สบายดีเด้อ ได้สามสี่มื้อได้เฮ็ดงานได้สามวันแล้ว
สามวันแล้วเนาะ พอดีอาเลามาแต่ลาวแหล้วเนาะพี่น้อง พอดีก็มาเฮ็ดงานอยู่พี้เนาะ
กำลังได้เฮ็ดงานสาม
กำลังเฮ็ดงานสามมื้อพอดีเราก็เลยมาใกล้ใกล้นี่อยู่ใกล้ใกล้ก็เลยแวะมาหา
พากันไปเที่ยวไส
แวะมาดินนำ
ไปวัดอรุณ แล้วก็ไอคอนสยาม
เดี๋ยว อั่น สิแลงแลงเราไปย่างไปซื้อของมา อั่น
เพิ่งเลิกงานมา
เฮ็ดกินอยู่นี่ก็ได้เนาะ ซื้อของมากิน
เลิกงานไว้นะเจ้าเลิก
ได้งานหางาน
ไปพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงจักหน่อย
หาโมงแรก
เดี๋ยวเราไปซื้อ พากันมานั่งกินข้าวอยู่นี่แหละ
ใช้จะอยู่สันเถอะหรือสันลุม
อยู่นี่นี่
สันลุมนี่เนาะ
มาพี่น้อง ตอนนี้เราสิมา
อยู่
ซื้อกับข้าวเนาะ เดี๋ยวเราเราสิมาซื้อกับข้าวไปกินอยู่ห้อง มาถ้ามาเบิ่งว่ามันสิมีหยัง เราสิได้หยัง
ปกติมันจะขายหลายอยู่เด้แต่ว่ามื้อนี้มันคือเงียบ
ฝนตกบ่จัก
ปกติว่าขายหลายหลาย
อันนี้ก็
ยังนี่มันมีทุกอย่างเลยนี่
อ๋อ
เออมันเป็นพวกลาบพวกก้อย
อันนี้เนื้อจุ่มบ่
เออมันเป็นเนื้อจุ่ม
น้ำตกเลยวะ
เอาวะ
ตกเหนือเลยวะ
ใช่
เออมันมีทุกอย่าง
น้ำตกเนื้อ
น้ำตกเนื้อแล้วก็
มันสิมี
ใส่ถุง
ไม่ใช่ถุง มีแบบเป็นก้อนมันสิมีแบบลาบ
เดี๋ยวเราสั่งอาหารก่อนเนาะ สั่งเป็นพวกน้ำตก ลาบ อยู่ร้านนี้เนาะ ตอนนี้เราก็ออกมาซื้อกับข้าว
ว่าทางนี้
ได้กับข้าวแล้วเนาะ เดี๋ยวไป กินข้าวกันอยู่พู้นแหละพี่น้อง ไป
ครับอยู่บางเขน
มาพี่น้อง ตอนนี้เราก็กลับมาแล้ว แล้วก็ วันนี้เราก็มีแขกอีกหนึ่งคนเนาะ
เอาก็อยู่ โรงพยาบาลนพรัตน์อะ
มากินข้าวนำกันพี่น้อง มื้อนี้มีแขกอีก คนหนึ่ง
นี่แน่ประเทศคือว่า นะ
เนี่ย
มันแพง
นี่ไง มีปากเสียมันก็ได้หน่อยเลย
โอ้ขอเป็นแพงเลย ก็ได้
จักบาทนะทงจักบาท
บ่ฮู้บ่ได้ถามเนาะว่าราคาจักบาท เอาอย่างเดียว
ใส่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ยัง
มาเดี๋ยวมาเบิ่ง
ลุงไทยนี่บ้านอยู่
อาหาร
ครับ
มีน้ำตก
หัวหน้าติดติดมหาชัยพอดีอ่ะ
อ่า
บางบอนไกลๆนี่แม่นเนาะสิบกว่าโลแล้ววะ
โอ้สีสันก็น่ากินค่ะ
สิบโล ขึ้นไป มันเป็นโรงกลึงอะไรไม่รู้โรงกลึงเหล็กอะไรแถวนี้มีไหม
มีมีเยอะแยะ
น่าจะเยอะแหละ
ເຂົ້າໃຫ້ນ້ອຍໆທາຍນ້ອຍໆວ່າເທົ່າໃດ ເຂົ້າຄິດວ່າຈັກບາດ
ถุงละสิบบาท
สามสามสิบบาท
อันนี้ผมไปส่งงาน
โลสามสามสิบบาทโลสามสิบ
วัดศิลปุน
สามสิบบาท
ใส่
คือได้สี่ถุงกู
แสดงว่าแสดงว่าคนไทยสี่สิบ
สี่สิบแสดงว่าสี่สิบบาทถุงละสิบบาท
ได้หลาย
เดี๋ยวไปเอา
ได้หลายกว่าแถวเราซื้อแถวนั้นเนาะ
อืม เอาอีเวอร์
มื้อนี้ก็มี อ่าลุงไทเนาะพี่น้องมากินข้าวพอดีบ่ได้นัดแต่ว่า
สวัสดีครับ
บ่ได้นัดแต่ว่ามาเจอกันอยู่พี้
เปิดมาเอาของมา
ลุงมาหยังเพราะว่า มานี่นะ มาหาอา
เขาว่าจะ เอาไอ้ ของใช้มาให้เขา
อ๋อ เอาของมาให้อาก็พอดีเจอกันก็พอดี เอิ้นลุงเพิ่นรอกินข้าวกินข้าวนำกันเลยซะ
คือว่า
ลาภปากพอดี
เราออกไปซื้อกับข้าวมากินเนาะ
รู้วันไทย
อุ้ยดีจ้า
โอ้ ยมองไม่เห็นนะ
บ่มีบ่อนใส่
แต่พวกว่าว่าอยู่แกไว้จังซั่น
ก็จุดตาย
นี่เขาสวยค่ะที่กิน
มามามา
เอา
กินข้าวกันเนาะบัดนี้
แก้ว
กินข้าวแลง
เอออันนั้นนะ
มาเด้อพี่น้อง
มื้อนี้
ใครทานได้หมดเนาะ ทานได้ทุกอย่าง
กินกินข้าวนอกห้องนอกบ้านอีกแล้ว
ได้ไหมครับแต่ว่า ถ้าอยู่ตรงนี้กิน ไม่ค่อยกิน
ท่านถือเครื่องมานี่นอนเลยได้เนี่ย
อ๋อ
กินได้
คันถือเครื่องมานอนพี้เนาะ
อืม
แต่ถ้าไปฝั่งลาวไม่กล้า
นอนจักคืน
เดี๋ยวน้ำมานอนทีเด้อพากันมานอนทีเด้อเดี๋ยวน้ำ รอบน้ำมานอน
ปฏิมาหาน้องปัด
น้องปัดปิดปิดเทอมแป๊บเดียวก็ได้บ่ได้มา
น้อง
เห็นบ่
แม่
กิน
ปิดเทอมบ่โดน
กินข้าวสามัคคี
โอ้
เชิญครับ
ย
ไอ้เจ้าเขาสวยมีเขาสวย เขาสวย
เอาเลย ลงมือ เดี๋ยวข้อยถ่ายแป๊บหนึ่งเด้
คุณชายข้าวสวยปะ
อะไรก็ได้ครับ
มีข้าวสวยใช่
ครับ
ข้าวเจียวหรือข้าวเหนียว
ครับสวยครับ
มามา
มาดูอาหารมีอะไรบ้าง
มาดูมาดู
อาหารนี่มีแต่ของแบบ แซ่บแซ่บนะพี่น้อง
อิหยังตัวนี้
น้ำตก
หมูน้ำตกวะ
แม่น
อยู่จังหวัดไหนครับ
ก็คือก้อยคือลาบนั่นแหละ แต่ชื่อมันหมูน้ำตก
อ้าวอำเภออะไร
อืมไทย
<laughs>
อ่ะ
แซ่บพี่น้องเลยมาเด้อ
อยู่โนนไทย
ว่าแล้ว
แวะมาเด่น
กำลังคิดอยู่
น้ำแล้วสาวลุ้นเนาะมื้อนี้
ทำไมหรือโนนไทย น่าจะประมาณทางนี้
มาไกลๆแถวละ
เดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้เขาแยกเป็นวัดทองคำ
ก็เลยมาแวะ
อ๋อเหรอผมไม่รู้เลย
แต่ไอ้
เพราะผมย้ายมานี่เลย
อิหยังน่ะ
กระเทียมดองกินก็สมตำ
อ๋อว่าแล้วดู
ดองเองวะนี่
อืม
แต่จะอยู่กรุงเทพว่าเกือบน่าจะสามสิบปีได้นะ
มา
กินไหมลุงไทย ชิมชิมชิม
คือจานจานจาน
เออเอาจานแบ่ง แบ่งนี่นะน้อยๆไปฝั่งนั้นนะ
ตอน เรากินข้าวเหนียว
อ่ะ
เขาอะไร
โอ้มีอันนั้นอีก
มาเด้อกินข้าวครับ
ใหม่เอามาแต่บ้าน
มีหน่อไม้
เอามาจะสวนจ้า
สวนใช้
สวนไทย
สวนลุงไทย้
โอ
บ่ว่าแต่บ้านดอก อยู่นี่ก็มี
อยู่ได้ หน่อไม้งามแต่ครับป๊าด เขาเอิ้นหน่อไม้อิหยังครับ
ไข่ไก่บ้านเฮา
แม่นบ่ ป๊าดคือเฮ็ดเป็นตาแซ่บตาดีแท้
อ่าเราร่วมเราไปเรื่องในบ้านเรานะ
เนาะเออ หน่อไม้มันเป็นเนาะ
เก้าอี้พ่ออยู่
นี่ก็อีกว่ะ
เออมีอยู่ข้างใน
มาเดี๋ยวให้ เจ้าหน่อยเอื้อดุลมาถ่ายให้แหน่จักหน่อย พอดีสิกิน แล้วก็จบคลิปซะ
บ่
อาจจะมีเกตเนี่ย
กระเทียมศรีสะเกษ เขาคือเอิ้นเนี่ย เขากินเป็นบ่
เอาที่มึง
กินกับตำบักหุ่งเนาะ
โอเค เออจับอันนี้ก็ได้
เออนั่งด้วย
นี่แหละ มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
เออ แซ่บ
มื้อนี้ มากินข้าวอยู่
ก็เขาก็มีแต่นากินทั้งนั้น
วงเวียนใหญ่
อืมอยู่วงเวียนใหญ่
กินเขา กินก็กินเขาวอยุ่งเวียนใหญ่
เพื่อจะได้ออกเนาะ
บ่ข้อยลืมบางอย่างนี่ข้อยว่าสิบ่เว้าซ้ำแต่พี่บอมบอก ข้อยลืมว่าอืมลืมว่าอยู่วงเวียนใหญ่
น้อยกินซิเบิ่งกระเทียมเนาะ
ชิมเลย
แซ่บบ่
แซ่บไม่ปล่อยแล้วผมบ่เข้ามา ผมบ่เคยมากินแบบ แซ่บอยู่ มันสิออกหวานๆสมๆนะ
กินเบิ่งปากเป็ดฮะซิเบิ่ง สิได้รู้รสชาติแบบรสชาติแบบบ้านเฮา
แบบบ้านเฮาบ่เลย
แม่น
แกงกันเด้ผักเป็ด
มันเป็นลิขสิทธิ์
กินเบิดหั้นได้ค่ะ
ฮะ
ยำกินเบิดนั่นล่ะ
ยำเบิดนี่บ่
แม่นเอาเบิ่ง
ต่อก็จะบ่รุดบ่
<laughs> เออมันบ่แข็ง หรือว่าร้านนี้เขาทอดบ่กรอบบ่
อืมแซ่บอยู่
มันติดลิขสิทธิ์เหรอ
นุ่มๆบ่กรอบปานใด
เออมีเพลงเนาะ
แป้งนี่บ่ติดสี
บ่ดีจัง
ว่าว่าสิทอดไข่แล้วบ่ได้ทอดไข่ซ้ำ
บ่ทอดหรอก แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บเนาะ
กินข้าวอยู่ไทยกินหยังก็แซ่บแบบว่านี่
บ่
กินเบิดซุอย่าง
แม่นบ่
<laughs> ที่แต่บ่มีเงินกิน
อย่างเดียวเนาะ
แม่นครับ
ดีครับผม
อร่อยทุกอย่าง มาพี่น้องเอ้ย
ปากเป็ดนั่นล่ะแซ่บมัน ห้ามทิ้งได้ ยำกินทั้งกระดูกมัน มันบ่แข็ง
ยำบ่ได้ขออนุญาตมันนะเอายำได้ บ่ได้เออดุน
มันบ่ได้ มันบ่ได้แข็งไหนมันกรอบกรอบ
เขาก็เขาบ่กรอบเลย
หรือว่าเขาทอดบ่กรอบบ่
อืม
เป็นปันนี้โอเค
ปกติเขาทอดกรอบ
เอาไปอ่ะ แห้งอยู่ไกล
อิหยัง
อยู่ไกลอัน หมอ
เอางามๆเด้อ
หมออยู่ลาว
งาม
ไปพี่น้องตอนนี้เราก็สิได้กลับแล้วเนาะเราก็คือมื้อนี้ก็มาแวะเล่นกับอาเนาะมาแวะ
มาเล่นมากกับมากค่ำ
อาเลามาอยู่ไทยได้จักมื้อแล้ว
ไปงานสามวันแล้ว
สามวันแล้วเนาะ เพราะว่าตอนอยู่บ้านก็บ่ได้มีไผถ่ายคลิปก็เลยแบบคือสิบ่มีไผเห็นว่าบ่มีไผรู้ ว่าอาเลามาอยู่ไทย
มีไปหู
บ่มีไผรู้เนาะเพราะว่าบ่ได้มีไผถ่ายคลิปเดะ
มีไปถ่ายสักคน
เพราะว่าบ่มีไผอยู่บ้าน ไผก็พากันมาไทยเบิด เอาละพี่น้องเอ้ยนี่ก็มาเล่นคันโอกาสหน้าเนาะพี่น้องคันเราเราบ่ได้เมือง่ายเราก็สิมา
มาอีกเด้อ น้อย
มาเล่นพี้อีก
ๆมาเด่นพีมานอนผีก็ได้
มาหาเนาะอืมมานอนพี้ก็ได้
มาหั้นแหละ
คันว่าบ่มีแนวเฮ็ดอยู่พู้นอยู่ห้องเราคันมื้อเราบ่ได้เฮ็ดอิหยังก็ นอนเบิดมื้อ
บ่ได้พากันไปไสบ่
อืม
จักสิไปไส เพราะว่ามันก็ บ่รู้ว่าสิออกไปไส ไปพี่น้องแล้วสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ จบเพียงส่ำนี้แหล้วเนาะพวกเราสิกลับแล้ว กลับไป
เอาไปนำเบิด
กลับก็ไกลเติบ สามสิบโลพู้นแหละพี่น้อง ไปเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย